สวัสดีครับ เรื่องราวของผม ต้องขอย้อนไปเมื่อประมาณ 16 ปีก่อน ซึ่งเรื่องราวในตอนนั้น มันก็ทั้งหลอน แล้วก็น่ากลัว และมันก็ทำให้ผมไม่มีวันลืม กับเหตุการณ์ที่แปลกประหลาด ที่เกิดขึ้นในตอนนั้น จนทำให้ผม ต้องเสียเพื่อนรักของผมไป เอาเป็นว่า ผมจะขอเล่าเรื่องให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ลองรับฟังกันดูนะครับ ย้อนกลับไปในตอนนั้น ผมก็อาศัยอยู่ในชุมชนที่ต่างจังหวัด ที่ยังไม่ค่อยเจริญมากนัก โดยที่ผมก็มีเพื่อนอยู่หลายคน ที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆในวันที่เกิดเหตุ มันก็เป็นวันหยุดช่วงสุดสัปดาห์ ที่เพื่อนมักจะชวนกันไปสังสรรค์ กินเลี้ยงอยู่ที่บ้านของใครสักคนหนึ่ง แต่ในวันนั้น มันก็แปลกออกไปครับ ที่เพื่อนชวนพวกเราไประลึกความหลัง ที่อ่างเก็บน้ำ ที่พวกเราเคยไปตกปลาตั้งแต่เด็กๆซึ่งแม้ว่าหลังจากที่โตขึ้นมา พวกเราอาจจะไม่ได้ไปที่นั่นบ่อยนัก แต่ที่อ่างเก็บน้ำแห่งนั้น มันก็เป็นที่ที่พวกเราคุ้นเคยกันดี และอยู่ไม่ไกลกับชุมชนของพวกเรา และในวันนั้น พวกเราก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปกันครับ โดยที่ปูเสื่อนั่งกันที่ขอบบ่อ แล้วก็ซื้ออาหารเข้ามานั่งกินกัน โดยที่เพื่อนบางคน ก็เริ่มผสมเหยื่อตกปลา และเพื่อนบางคน ก็เริ่มดื่มกันอย่างสนุกสนาน จนเวลาก็ผ่านไปครับ ที่น่าจะเข้าสู่ช่วงประมาณ 4-5 โมงเย็น อยู่ๆท่ามกลางความสนุก และเสียงหัวเราะของเพื่อนๆหลายๆคน พวกเราก็เห็นไอ้เม้ง ที่นั่งหันหลังให้กับอ่างเก็บน้ำมันก็เหมือนกับจะหงายหลังลงไป แต่ก็โชคดีครับ ที่มันก็ยังรวดเร็ว แล้วก็เอาแขน ยันขอบบ่อเอาไว้ทัน เฮ้ย เหมือนมีคนดึงคอเสื้อกูเลยว่ะ ด้วยปฏิกิริยาของมันในตอนนั้น มันก็ดูเหมือนกับกึ่งเล่นกึ่งจริง ก่อนที่มันจะบอกกับพวกเราว่า มันรู้สึกว่า เหมือนมีใครสักคน มาดึงคอเสื้อของมัน เพื่ออยากจะให้มัน ได้ตกลงไป เมื่อพวกเราได้ยินแบบนั้น เพื่อนบางส่วนก็หัวเราะกันครับ เพราะพวกเราก็นั่งกันอยู่ 5-6 คน ก็ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้น หลังจากนั้นอีกไม่นาน หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นกับมัน ไอ้เหม็งมันก็ขอกลับเลยครับ ซึ่งผมก็คิดว่ามันอาจจะเมาหนัก แล้วก็รู้สึกอับอายพวกเรา จนกระทั่งมันกลับไป พวกเราที่เหลือ ก็นั่งตกปลา และนั่งดื่มกินกันต่อ แต่ในช่วงหนึ่ง ที่เพื่อนต่างลุกไปทำธุระ โดยที่ผมเอง ก็เดินออกมาด้านนอก เพื่อเอาเหยื่อตกปลาที่รถมอเตอร์ไซค์ และในตอนนั้นเองครับ อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงตะโกนของเพื่อนคนหนึ่ง ที่ดังออกมาจากทางด้านใน เฮ้ย เฮ้ย มาช่วยกันหน่อยเว้ย ไอ้เอตกน้ำ เมื่อผมได้ยินแบบนั้น ผมก็ทิ้งข้าวของทุกอย่าง แล้วก็รีบวิ่งกลับมาเลยครับ และเมื่อผมกลับมาถึง สิ่งที่ผมเห็น ผมก็เห็นไอ้เอ อยู่ห่างจากฝั่งไม่ถึง5 เมตร และในวินาทีนั้นเองครับ ผมก็เห็นไอ้เอ ที่พยายามดิ้นรน ก็จมดิ่งลงไปต่อหน้าต่อตา เมื่อผมและเพื่อนเห็นแบบนั้น พวกเราก็รีบกระโดดตามลงไป โดยที่พวกเรา ก็พยายามดำลงไปให้ลึกมากที่สุด แต่มันก็ลึกมากจริงๆโดยที่ใต้น้ำแห่งนั้น มันก็มืดมากเลยครับ แม้ผมจะพยายามควานหาที่ก้นบ่อ แต่ด้วยความที่มันเป็นช่วงเย็น บวกกับน้ำที่ขุ่น และบ่อน้ำที่เป็นแอ่งกระทะ มันก็ทำให้พวกเราทุกคน ก็ตามหาเพื่อนไม่เจอ พวกเราใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง พยายามดำผุดดำว่ายอยู่แบบนั้น แต่มันก็หาไม่พบจริงๆครับ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มเข้ามา พวกเขาก็พยายามช่วยกันหา แต่มันก็แปลกมากเลยครับ ที่อ่างเก็บน้ำมันก็เป็นน้ำนิ่ง และไอเอ มันก็จมห่างออกไปไม่ถึง5 เมตร แม้พวกเขาจะงมหาไปจนถึงกลางบ่อ แต่ก็หามันไม่พบจริงๆจนกระทั่งในตอนนั้น มันก็ผ่านไปหลายชั่วโมง เจ้าหน้าที่ก็ขอระงับความเสี่ยง โดยการหยุดค้นหา ซึ่งพวกเราก็ยอมรับความจริงนะครับ ว่าการจมน้ำลงไปนานขนาดนั้น มันก็รอดได้ยากมากจริงๆในรุ่งเช้า เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันหาอีกรอบครับ แต่ก็ยังงมหามันไม่พบ จนถึงในช่วงสาย เจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ก็บอกกับพวกเราทุกคนว่าการจมน้ำในบ่อน้ำนิ่ง มันไม่น่าจะหายากมากขนาดนั้น และเดี๋ยวท่านจะลองไปตามพ่อแก่ มาช่วยจุดธูปเพื่อทำพิธี แต่ในตอนนั้นเองครับ ยังไม่ทันที่เจ้าหน้าที่ จะขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไป อยู่ๆพวกเราก็เห็นในสิ่งที่น่าขนลุก เมื่อพวกเราทุกคน ก็เห็นร่างของไอ้เอ้ ค่อยๆลอยเหนือน้ำขึ้นมา ในสภาพที่คว่ำหน้า โดยที่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน กางเกงลายทหาร ในบริเวณที่จุดเดียวกัน กับที่มันจมลงไป ในตอนนั้น มันก็เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเลยครับ มันทั้งดีใจและเสียใจ จนพวกเราก็ร้องไห้กันออกมา ซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่พลิกศพ พวกเราก็ต้องขนลุกกันอีกครั้ง เมื่อพวกเราก็พบว่า สภาพศพของไอ้เอ้ มันก็เน่าเฟะไปถึงกระดูก คอต่อมือและเท้าเริ่มหลุด ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับว่า มันถูกสัตว์น้ำ กัดแทะกินไปจนหมดแล้ว หลังจากนั้น หลังจากที่จัดการทุกอย่างเสร็จ แม่ของไอ้เอ้ ก็นำศพกลับมาทำพิธี โดยที่พวกเราทุกคน ก็มากราบแม่ของมัน เพื่อเป็นการขอโทษ ที่ช่วยมันเอาไว้ไม่ทัน ในคืนสวดศพคืนแรก มันก็เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ผมรู้สึกว่า ผมได้เห็นผีตัวเป็นๆซึ่งในตอนที่ผมจะกลับ ผมก็เหลือบไปมองที่บันไดศาลา และสิ่งที่ผมเห็นครับ ผมเห็นไอ้เอ้ กำลังนั่งร้องไห้เสียใจ อยู่ที่บันไดตรงนั้น ในคืนที่สอง ผมก็เห็นแบบเดิมเลยครับ ซึ่งผมก็พยายามมองว่าคนหรือผี ซึ่งมันก็ชัดมากจริงๆโดยที่ตัวของมันก็เปียก และเป็นไอเออย่างแน่นอน จนในคืนที่สาม ซึ่งเป็นคืนสวดศพคืนสุดท้าย ก่อนที่จะเผาในวันถัดไป และในตอนที่ผมกำลังจะกลับ ผมก็เห็นเหมือนเช่นเดิมเลยครับ แต่ในคราวนี้ ผมก็เห็นว่ามันค่อยๆลุกขึ้น แล้วก็เดินไปที่หน้าโลงศพ แล้วก็ทำท่าเหมือนกับถีบโลง แต่มันก็ถีบไม่โดนนะครับ แล้วมันก็ค่อยๆหายไป ผมนำเรื่องไปปรึกษากับผู้ใหญ่ โดยที่แม่ของไอเอก็ร้องไห้อย่างหนัก ซึ่งทุกคนก็เห็นตรงกันว่า มันคงตายแบบไม่รู้ตัว โดยที่มันก็ยังไม่อยากไป มันก็เลยมีห่วงอยู่แบบนั้น หลังจากที่เสร็จจากงานศพ พวกเราก็มาส่งแม่ของไอเอที่บ้าน โดยที่นำรูปและกระดูกกลับมา แล้วก็นำขึ้นไปไว้บนหิ้ง ที่เดียวกับพ่อของมัน และหลังจากวันนั้น เวลาก็ผ่านไป มันก็มีอยู่วันหนึ่งครับ ที่เพื่อนของผมก็โทรมา แล้วก็บอกกับผมว่า มันฝันเห็นไอ้เอ มายืนในสภาพที่ตัวเปียก แล้วก็พูดออกมา ว่าทำไมพวกเราทุกคน ถึงไม่ช่วยมัน ผมก็พยายามบอกกับเพื่อนครับ ว่าอย่าคิดมาก พวกเราทำดีที่สุดแล้ว ที่อ่างเก็บน้ำมันก็ทั้งลึก และเป็นแอ่งกระทะแบบนั้น ซึ่งถ้าหากพวกเราดำลึกลงไป พวกเราทุกคน ก็อาจจะไม่รอดเช่นกัน จนกระทั่งในวันหนึ่ง ในขณะที่ผมนอนอยู่กลางดึก ผมก็รู้สึกว่า ผมได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง ที่เหมือนกับมีคนเคาะประตู อยู่ที่หน้าห้องนอนของผม ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ แล้วก็กำลังจะเดินไปเปิดประตู แต่ผมก็นึกขึ้นมาได้ครับ ว่าผม ก็อยู่บ้านหลังนี้เพียงแค่คนเดียว ซึ่งถ้าหากมีคนเข้ามาถึงหน้าห้องนอน มันก็อาจจะเป็นโจร ที่ต้องงัดประตูเหล็ก แล้วก็เดินเข้ามาในบ้านของผม ผมพยายามตั้งสติ แล้วก็เงี่ยหูฟัง แล้วมันก็มีจริงๆครับ มันเป็นเหมือนกับเสียงฝีเท้าของคน กำลังเดินอยู่บนน้ำเปียกๆและพยายามเคาะประตู เพื่อให้ผมเปิดออกไป ผมพยายามส่องดูที่ใต้ประตูครับ และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมเห็น มันก็ทำเอาผมตกใจ เมื่อผมเห็นเท้าของคนคนหนึ่ง ที่มีลักษณะบวมอืด ช้ำเลือดช้ำหนอง อบอวลไปด้วยกลิ่นเน่า คล้ายกับคนที่จมน้ำ จนทำให้ผม ต้องพยายามตั้งสติ แล้วก็เดินกลับมาที่เตียง แล้วก็สวดมนต์จนถึงเช้า ในเช้าวันรุ่งขึ้น ผมก็ออกจากห้องมาครับ แล้วผมก็พบว่า สิ่งที่ผมเห็น มันก็เป็นคราบน้ำเปียกๆที่มีลักษณะสีขุ่น คล้ายกับน้ำในลำคลอง ที่มาจากแหล่งสาธารณะ แล้วมันก็มีรอยเท้า ที่มาจากฝ่าเท้าใหญ่ๆ เดินวนอยู่ในบ้านของผม และสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ประตูบ้านของผม มันก็ยังคงล็อก แล้วฝนก็ไม่ตก และไม่มีรอยรั่ว จากหลังคาที่ไหนทั้งนั้น ผมไม่รู้ว่าน้ำมาจากไหนครับ จนในช่วงสาย ผมก็นัดเจอกับเพื่อนหลายๆคน แล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้เพื่อนฟัง ซึ่งเพื่อนก็บอกเหมือนกันครับว่า พวกมันก็รู้สึกแปลกๆที่บางครั้งก็ฝัน บางครั้งก็เห็นคนยืนอยู่หน้าบ้าน บางครั้งก็มานั่งอยู่ในรถ บางครั้งก็ได้กลิ่น ซึ่งก็เหมือนกับว่า ไอ้เอ ยังไม่จากไปไหน และยังวนเวียนอยู่กับพวกเรา หลังจากที่พวกเราคุยกันเสร็จ พวกเราก็ไปหาแม่ของไอ้เอครับ ซึ่งเมื่อพวกเราไปถึง เมื่อแม่เห็นหน้าของพวกเรา แม่ก็ร้องไห้ออกมาทันที แล้วแม่ก็บอกกับพวกเราว่า ไอ้เอมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันไม่ยอมไปผุดไปเกิด แล้วมันก็บอกว่าแม่ ไม่ยอมช่วยมัน แล้วแม่ก็เปิดคอเสื้อให้ผมดูครับ แม่บอกว่าแม่โดนบีบคอ แล้วผมก็เห็นรอยนิ้วมือ ติดอยู่ที่คอของแม่จริงๆ พวกเราก็ตกใจกันมากเลยครับ แล้วก็เข้าไปไหว้โกฐกระดูกกับรูปของมัน ซึ่งผมก็สงสารแม่ของมันมากเลยนะครับ ที่ผมก็เห็นแต่อาหารดีๆ สิ่งของที่มันชอบกิน วางอยู่บนหิ้งเต็มไปหมด ไอ้เอ้ มึงยอมรับความจริงได้แล้ว เรื่องมันเกิดขึ้นไปนานแล้ว มึงอย่าทำแบบนี้เลย ปล่อยวางเสียเถอะ แม่มึงก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ยิ่งมึงทำแบบนี้ มึงก็ยิ่งบาปหนา หลังจากที่เพื่อนของผมพูดจบ พวกเราก็ปักธูปเอาไว้บนหิ้ง แล้วก็ออกมาจากบ้านของมัน จนเวลาก็ผ่านไป มันก็กลับกลายเป็นว่า จากที่พวกเรากับแม่เจอเพียงไม่กี่คน มันก็ลามไปถึงชาวบ้าน และสร้างความหวาดกลัว ให้กับคนที่อยู่แถวๆนั้น จนมันก็มีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่มีคนเข้าไปตกปลา แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่า ในขณะที่วางเบ็ด แล้วก็ลงไปงมหอยในช่วงกลางคืน เขาก็เห็นคนนั่งร้องไห้ อยู่ใกล้ๆกับรถมอเตอร์ไซค์ของเขา โดยที่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน กางเกงทหารลายพราง และเมื่อเขาเดินเข้าไปถึง เขาก็เห็นคนคนนั้นอ้วกออกมาเป็นน้ำและโคลน แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้น แล้วก็เดินลงน้ำหายไป พวกเราก็คิดนะครับ ว่าอะไรของมัน ทำไมมันถึงไม่ปล่อยวาง แล้วก็หลอกคนไปทั่วแบบนั้น จนมันก็เริ่มเฮี้ยนหนัก แล้วก็ถึงกับว่า ใครที่เดิน หรือขับรถผ่านอ่างเก็บน้ำ บางครั้งก็จะเจอมันวิ่งตาม หรือบางครั้งก็ร้องไห้ แล้วก็ขอให้ช่วยชีวิตมัน จนในเช้าวันหนึ่ง เพื่อนของผมก็โทรมาหา แล้วก็บอกกับผมว่า แม่ของไอ้เออาการไม่ค่อยดี สภาพจิตใจย่ำแย่อย่างหนัก ร่างกายผอมดำ เหลือเพียงแต่กายหยาบ คล้ายกับคนที่ตรอมใจ จนเวลาก็ผ่านไปอีกไม่นาน ท่านก็นอนเสียชีวิต อยู่ภายในบ้านของตัวเอง หลังจากวันนั้น เรื่องราวของไอ้เอ มันก็ดูเงียบๆลง ทุกคนก็เริ่มใช้ชีวิตไปตามปกติ จนเวลาก็ผ่านไปหลายสัปดาห์ ในช่วงกลางดึกคืนหนึ่ง ผมก็ฝันว่า ผมฝันเห็นแม่ของไอ้เอ กำลังเดินออกไปที่ไกลแสนไกล แล้วก็ฝากผมและเพื่อนๆ ให้ไปรับไอ้เอในตอนเช้า เมื่อผมตื่นขึ้นมา ผมก็งงครับ แล้วผมก็ได้ยินเสียงรถตำรวจ พร้อมกับรถกู้ภัย วิ่งผ่านไปบนถนนเส้นหลัก และเมื่อผมถามกับคนที่อยู่ข้างบ้าน เขาก็บอกกับผมครับ ว่ามีการพบศพ คนที่เสียชีวิต อยู่ในอ่างเก็บน้ำอีกแล้ว เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมและเพื่อนๆก็ไปดูกันครับ ซึ่งผมก็เห็นคนมุงอยู่มากจำนวนหนึ่ง แล้วเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า น่าจะเป็นศพที่จมมานานมากแล้ว โดยคนที่เข้ามาหาปลา ได้เหวี่ยงเบ็ดตะกั่วลงไป ซึ่งในครั้งแรก เบ็ดก็เกี่ยวเอาเศษผ้าขึ้นมา ส่วนในครั้งที่สอง เขาก็พบกับความขนหัวลุก เมื่อเหวี่ยงเบ็ดย้ำลงไปที่เดิม และได้เศษผมติดขึ้นมา ผมก็ยืนดูเจ้าหน้าที่ทำงานครับ แล้วผมก็เห็นว่า ตรงจุดที่เจ้าหน้าที่ทำงาน มันก็เป็นจุดเดียวกัน กับที่ไอเอจมลงไป ซึ่งผมก็คิดนะครับ ว่ามันน่าจะมีอาถรรพ์บางอย่าง ที่ทำให้คนมากมาย ต้องมาตายที่จุดนี้ แล้วผมก็เห็นเจ้าหน้าที่ขึ้นมาครับ แล้วเขาก็บอกว่า ศพของคนตาย ได้ติดอยู่กับรากไม้ แล้วเขาก็ต้องการเครื่องมือบางอย่าง เพื่อดึงเอาศพนั้นขึ้นมา ผมก็ยืนดูไปเรื่อยๆครับ จนเวลาก็ผ่านไปสักพักหนึ่ง เวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง เมื่อเจ้าหน้าที่ตัดรากไม้เสร็จ แล้วก็ดึงเอาศพขึ้นมา และสิ่งที่พวกเราเห็นครับ พวกเราเห็นศพใส่เสื้อสีน้ำเงิน กางเกงทหารลายพราง และสิ่งที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงตัวนั้น มันก็เป็นกระเป๋าสตางค์ ที่มีทั้งบัตรประชาชน และใบขับขี่ของไอเออยู่ ใช่แล้วครับ นั่นคือศพของไอ้เอ้ครับ ทั้งรูปร่างหน้าตา รูปพรรณสันฐาน เสื้อผ้าและนาฬิกาข้อมือ มันก็เป็นศพของไอ้เอ้จริงๆ พวกเราและเจ้าหน้าที่ รวมถึงชาวบ้านแถวๆนั้น ต่างก็ช็อกกันมากเลยครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า พวกเขาก็งงมากจริงๆ เพราะครั้งก่อนก็งมหากันหมดแล้ว รวมทั้งตรงรากไม้ ก็ไม่มีศพอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าหากว่านี่คือศพของไอเอจริงๆ แล้วศพก่อนหน้าที่เผาไป ที่ใส่เสื้อผ้าเหมือนกัน รวมถึงโกศกระดูกที่อยู่บ้านแม่ของมัน นั้นเป็นของใครกันแน่ พวกเราไม่รู้ครับ แต่ก็เข้าใจได้ทันที ว่าที่ผ่านมาไอเอไม่ได้ตั้งใจมาหลอก แต่มาขอความช่วยเหลือจริงๆ แล้วพวกเราก็จัดงานศพกันอีกครั้ง ที่เป็นงานศพของไอเอจริงๆ และเมื่อพวกเรานึกย้อนกลับไป กับทุกอย่างที่เจอ มันก็ประจวบเหมาะ และอาจเป็นไปได้ว่าศพนั้น มันก็เป็นวิญญาณชั่วร้าย ที่จงใจทำให้ไอเอตกน้ำแล้วก็บังตาเอาไว้ ให้พวกเราหากันไม่เจอ เพื่อเป็นตัวตายตัวแทน แล้วก็สวมรอยงานศพ อีกทั้งยังมีเพื่อนก่อนหน้านั้นอีกคน ที่มีท่าทางงงๆ และเหมือนกับถูกดึงเช่นกัน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงด้วยความโศกเศร้า ที่พวกเราสงสารเพื่อนอย่างสุดใจ ส่วนแม่ของไอ้เอ้ก็อาจจะเสียชีวิต และโดนผีหลอก จากการเอาโกศกระดูกของวิญญาณชั่วร้ายอีกตนหนึ่ง เข้ามาในบ้านของตัวเอง